สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับพี่แบมและ
น้องบราวน์
วันนี้ก็จะมาพามากินไก่ทอดซี่โครงอบแล้วก็ปอเปี๊ยะแล้วก็ลูกชิ้นทอดค่ะ มาลุยกินกันเลยอย่าลืมกดไลค์และกด subscribe กันเลยนะคะ มาลุยกินกันเลยค่ะ อย่างแรกหนูก็จะกินปอเปี๊ยะทอดนะคะ ทุกคนดูสิสับพร้อมกันก็กลายเป็นแบบนี้ หนูอดกินเลยอ่ะทุกคน แล้วก็มากินน้ำใหม่กันนะ อร่อยมากเลยทุกคน อร่อยมากยัมมี่ ทุกคนน้องทำเป็นแบบ อย่างนี้เลยอ่ะทุกคน อย่าลืมข้าวเหนียว ข้าวเหนียวก็มีนะ ไม่เป็นไรนะทุกคน แล้วก็จะมาหยิบข้าวเหนียวกัน แล้วก็มากิน
อย่าพึ่ง
เงียบมากเลยทุกคน มากินปอเปี๊ยะต่อ น้องจิ้มน้ำทุกคนแบบไหนเยอะ อันนี้ ว่าหนู ทำทรงผมมาเป็นไงบ้าง อันนี้คือทรงผมต้นมะพร้าวส่วนหนูทรงผม
หมา
ทรงผมหูหมา น้องบอก ถูกแล้วนะ หมาน้อยอย่ามาทำตรงนี้สิไปไปไป แล้วก็มากินกันต่อเลย อร่อย จิ้ม น้ำจิ้ม ก็กินกันต่อเลย เครื่องหายอ่ะ ชอบกินกับแป้งอ่ะ ก็ว่าก็ทุกคน และหนูก็จะมากิน ไข่ทอด
เอาไว้ให้น้องด้วยนะ
แล้วก็หยิบกระติกข้าวเหนียวมากันก่อนเลยทุกคน จุ๊บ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 ชีส แล้วก็ส่งต่อไปให้น้อง แล้วก็ปั้น
ทำไมไม่เก็บเองล่ะ
แล้วก็ไก่ อร่อยมากเลย โอ้ แล้วก็อย่าลืมซอสมะเขือเทศ ทำเป็นอะไรดีนะ กินซูชิกันไหมซูชิไก่ทอด ฉีก มันก็จะฉีกยากหน่อย ฉีก ก็ได้ที่เรียบร้อย ปื๊ด ปื๊ด <laughs> สองปื๊ดพอนะทุกคน แล้วก็ ตรงไหนดี เอาตรงนี้เลยกัน ลองชิมดูก่อนนะทุกคนว่ามันจะอร่อยไหม เราก็ลงมาชิมกันเลย
ต้องหนักเสียง
อร่อยมากเลยทุกคน
เจสิเป้
อร่อย อร่อย ไก่อร่อยมาก
ถ้าถามว่าอันนี้มันคืออะไรยาวๆตรงนี้ คือผมต้นมะพร้าว
เอาไปติดข้าวเหนียวให้พี่หน่อย
ไม่
ไปติดข้าวเหนียว
บานานา
ตับปุ้ย ตับโบย แล้วก็โจก ข้าวเหนียวกันต่อ น้องก็จะเต้นไปด้วย แล้วก็ กินไปด้วย ปั้นข้าวเหนียว
ปัดแก้ม
ปั้นข้าวเหนียวให้เป็นวงกลม เราจะได้ทำซูชิไก่เหมือนเดิม
เบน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 
แล้วก็ราดซอสมะเขือเทศ
น้องไม่เอาซอสนะเพราะว่าน้องไม่ชอบ
ก็ราดปื๊ด
พี่แบม
น้องได้ชูชีไก่ แบบไม่ใส่ซอส ซอสของเหนือ ซอส มากินกันเลย
น้ำมี่
กรอบมาก แล้วก็น้องก็กินอันนี้เลยแม่ลืมอีกแหละ อร่อยไหมเปล่า ไม่อร่อยเลย
อร่อย
<laughs> น้องบอกว่าอร่อย
กระดูก
กระดูกไม่ใช่กระดูก ปั้นเหมือนเดิมแล้วก็ไก่ <laughs> ไก่เต้นรำ นะทุกคน
เลอะทำยังไงดี
แล้วก็ใส่ซอส ปิ้ง ยา ยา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 
อ้ำ
แล้วก็ใส่
อ่ะอันนี้ไก่ชิคเก้นของฉัน
ชิคเก้น แล้วก็โปะไปเลยแล้วก็มากินกันเลยนี่ กินกันเลย
อ้ำ
อร่อยสุดๆ
พี่แบมเอามาให้น้องหน่อย
อังกฤษเหรอ
ข้าวเหนียว
โอเค มันก็จบกับข้าวเหนียวกินต่อ อร่อยมากๆ
เห็ดน้อย อันนี้ก็เห็ดน้อย อ้าว
แล้วก็มาปั้น กันต่อ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะ
รักนะคะ
รักนะคะทุกคน บ๊ายบาย